สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำริศ ปริยกุลนะครับ
ครับ
เรานำข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้ท่านผู้ชมใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศและในประเทศไทยได้รับชมกันนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้สาระแรกเริ่มที่ไหนครับคุณอ้นครับ
เริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณวิชัยมลิกุลรายงานมาดรชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีและนายทรงพลสุขจันทร์กงสุลใหญ่ณนครชิคาโกนะครับได้ไปเยี่ยมชมงาน International Home and Houseware Show ที่นครชิคาโกครับและหารือกับผู้ประกอบการไทยกว่า สิบ รายที่นำสินค้าไปร่วมแสดงในงานดังกล่าวพร้อมทั้งมองเกี่ยวกับการขยายลู่ทางนะครับและโอกาสของสินค้าไทยในตลาดสหรัฐอเมริกาครับ
ครับสาระที่สองกลับยังกลับมาที่ประเทศไทยนะครับคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆนะครับยังมีรายงานโครงการ Friendship to Friend Trip นะครับครั้งที่สองนะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานซิดนีย์นะครับซึ่งวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่สี่นะครับอาจารย์อมร ลิ่วกีรติยุตกุลนะครับนายกสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยนะครับได้นำสื่อมวลชนไทยและออสเตรเลียนะครับไปสำรวจเส้นทางดูนก ต่อนะครับที่น้ำตกเหวนรกในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ครับและนั่นก็เป็นธรรมชาติสวยๆของประเทศไทยนะครับช่วงต่อไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับยังสนทนาต่อเนื่องกับเจ้าของร้านอาหารไทยร้านสวัสดีนะครับพี่ยศพลวานิชกรและพี่ละเอียดบุญเรืองสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวทิ้งท้ายไปเทปที่แล้วนะครับว่าทั้งสองท่านเดิมมาเป็นลูกจ้างก่อนร้านอาหารลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านสวัสดีของตัวเองได้อย่างไรครับพี่
เอ่อ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะ ฐานะทางบ้านเนี่ยยากจนที่เมืองไทย
ครับเป็นคนจังหวัดอะไรก่อนนะครับพี่
นะครับ ผมพ่อแม่ก็คนอยุธยา
ครับ
ด้วยกันของอยุธยาเรามารู้จักกันที่นี่นะฮะมารู้จักกันที่นี่เขาทำงานอยู่กับสถานทูตเบลเยียม
อ๋อครับ อ๋อครับผมครับ ครับ
นะเป็นแม่บ้านผมก็เป็นลูกจ้างร้านอาหารนะฮะที่มานะครับ
ครับ เออแล้วมันลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านเองได้ยังไงนี่น่าสนใจ
เพราะว่าความกดดันบางอย่างเช่น เจ้าของร้านที่เรามามามาเป็นลูกจ้างด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเกิดมีสภาพการเงินไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
อ๋อครับผมครับ
นะฮะ แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็สูญเสียธุรกิจ
อ๋อ
นะในขณะที่เราทำให้เขามาแปดปีแล้วไม่ใช่ว่าเราทำให้เขาเจ๊งแต่ว่าเขาไปขยายธุรกิจเกี่ยวกับด้าน
อือฮึอืม เออครับผม คือไม่เกี่ยวกับเราว่าอย่างนั้นเหอะไม่เกี่ยวกับเราอ๋อ
ไม่เกี่ยวกับเราฮะ เขาไปเกี่ยวกับเรื่องพวกเอ่อ property เกี่ยวกับเรื่องสร้างบ้านทำอะไรต่ออะไรซึ่งเขาไม่มีความรู้มาก
อ๋อ ครับเออ ครับอืมพี่ก็เลยทุบกระปุกเลยนะสองคนลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการ
เขาก็เลยไป นะ
ใช่
ร้านอืม
ก็ต้องบินกลับไปเอาเงิน
เมืองไทยด้วยกัน
ครับ
ที่เก็บไว้นะฮะ
อืมอืม
ไปทุบกระปุกที่บ้าน
มาเสิร์ฟ
ทุบกระปุกจริงๆอะครับเออ
จ้ะ
ซึ่งเราก็คิดอยู่ว่าเราจะทำสำเร็จไหม
อื
เพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านร้านอาหารเมืองนอก
ในคือเป็นลูกจ้างมาซะนานเราไม่เคยเป็นเจ้าของเองอย่างนี้นะพี่
ใช่
ใช่ฮะ
เนาะอ๋อ
เขียนเช็คยังไม่เป็น
ความมั่นใจกันมาอย่าง
อ๋อ
ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น เราก็เลยต้องจ้างคนเขามา set up ให้เรา
ครับ อืม ครับอืม
ชั่วโมงละเป็นชั่วโมง
ทุกทุกอย่างใช้เงินหมด
เปิดมากี่ปีแล้วนะครับที่เป็นเจ้าของเอง
สิบเอ็ดปีสิบสองปีฮะที่เป็นสิบสามปี
สิบสามปีค่ะ
นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับลูกค้าของเราเลยพี่ที่ติดใจร้านอาหารเราเนี่ยเขาชอบมาทานอะไรที่ร้านเรา
ก็ที่ชอบจริงๆก็มีพวก
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
อืม
ผัดไทย
ต้มยำกุ้งผัดไทยผัดกะเพรา
อืม พี่เหลียดเป็นเชฟเองเลยป่ะฮะทำเองเลยทำเองเลยนะครับอ๋อมาที่นี่นะครับก็แวะมาอุดหนุนพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับร้านสวัสดีเคปทาวน์วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่ร่วมรายการนะครับ
เป็นเองค่ะเป็นเอง ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เราทำมาหากินกันอยู่ทุกวัน แต่บางคนทำมาหากินแล้วทำมาทำไปยิ่งมีความทุกข์เพราะอะไรก็เพราะว่าในขณะที่ทำมาหากินนั้นเขาไม่ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตการทำมาหากินของเขาจึงเป็นที่มาของความทุกข์การทำมาหากินด้วยวิธีการที่ไม่ชอบอย่างนี้อาตมาขอเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการทำมาหากรรมส่วนใครก็ตามที่ทำมาหากินแล้วมีธรรมะคือใช้วิชาการที่ถูกต้องแล้วใช้วิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ละเมิดกฎทางศีลธรรมจริยธรรมคนอย่างนี้ทำมาหากินได้เงินมาก็เป็นเงินเย็นใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องหวาดผวาว่าใครจะตามมาจับได้ไล่ทันเราเพราะเราไปทำอะไรไม่ดีไม่งามเอาไว้คนประเภทที่สองนี้แหละท่านเรียกว่าคนทำมาหากินพร้อมๆกับที่ทำมาหาธรรมฉะนั้นอยากมีความสุขอย่าลืมทำมาหากินด้วยทำมาหาธรรมด้วยใครทำได้เช่นนี้จะมีความร่มเย็นเป็นสุขทั้งทางโลกทั้งทางธรรม
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณณัฐิยาค่ะสุจินดาท่านเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ที่เบอร์ลินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าประวัตินิดนึงค่ะก่อนที่จะมารับตำแหน่งที่เนี่ยค่ะ
ค่ะคือดิฉันอยู่กระทรวงพาณิชย์นะคะอยู่กรมส่งเสริมการส่งออกซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นทูตพาณิชย์นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถานทูตไทยนะคะก็มีหลายประเทศทั่วโลกแต่ไม่ครบเท่ากับสถานทูตที่ทางกระทรวงต่างประเทศนะคะหน้าที่ของเราก็คือส่งเสริมการค้าคือแต่ก่อนเนี่ยเราส่งเสริมการส่งออกจากไทยไปต่างประเทศอย่างเดียวแต่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองที่ว่าทางเราก็เห็นว่าโลกเปลี่ยนไปใช่ไหมเราไม่ใช่แค่ขายเขาแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างวัตถุดิบหรือว่าเทคโนโลยีอินโนเวชันเนี่ยเราก็ต้องเอาของเขามาเพื่อทำให้มูลค่าเพิ่มของสินค้าเราดีขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่เรา ต้องทำตรงนี้หน้าที่เราก็คือว่าเราพยายามจับคู่กันระหว่างพ่อค้าไทยแล้วก็พ่อค้าต่างประเทศนะคะให้เขามีการทำการค้ามากที่สุดด้วยวิธีอะไรก็วิธีตั้งแต่ง่ายๆว่าเออไปนัดหมายกันจนถึงจัดกิจกรรมเช่นเราจะมีงานแสดงสินค้าที่เมืองไทยเราก็จัดประมาณสิบงานต่อปีนะคะแล้วเราก็ไปเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในต่างประเทศอย่างเยอรมันเนี่ยก็จะมีแฟร์ใหญ่ๆที่สุดในโลกเนี่ย น่าจะถึงสิบแฟร์นะคะเราก็เข้าร่วมส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ในสาขาอุตสาหกรรมต่างๆ หรือไม่บางครั้งเราก็จัดงานเองเลยนะคะอย่างประเทศที่แบบอาเซียนหรือแอฟริกาหรืออะไรที่ไม่มีแฟร์ดีๆ
อืม
อย่างเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปจัด Thailand Exhibition นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง
ค่ะแล้วงานที่จัดมามีงานอะไรบ้างคะ
ก็อู้เยอะเลยค่ะ คืออย่างงานแสดงสินค้าที่เราจัดในไทยก็สิบแฟร์ใช่ไหมที่เราไปเข้าร่วมที่เขาจัดอยู่แล้วก็ประมาณปีละก็เกือบร้อยแฟร์แล้ว
ค่ะ
Thailand Exhibition ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ
อืม
หลายสิบแฟร์เหมือนกันนะคะจำไม่ได้แต่เป็นเขาเรียกตลาดใหม่
ค่ะ
อาเซียนเอเชีย อินเดียแอฟริกาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางทีเราก็ไปร่วมกับห้างนะคะหรือกับผู้นำเข้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ฝึกอบรมหรือว่าไปอบรมเชฟไทยในต่างประเทศอะไร คือทุกรูปแบบที่จะทำให้การค้าของไทยเนี่ย เติบโตมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วงานที่ผ่านมาที่ทำใหญ่ๆที่เยอรมันค่ะมีงานอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าของเขาเนี่ยในลักษณะ Partner Country นะอย่าง Anuga ซึ่งเป็นงานแฟร์อาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่โคโลนนะ
อืม ค่ะ
เราก็เคยเป็น Partner Country ประเทศแรกด้วยนะคะเพราะว่าผู้จัดงานเขาร่วมจัดงานกับไทเปกที่กรมจัดที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างเอ่อ in-store promotion เนี่ยเราก็จะทำ ทั่วไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างเรื่องเวลามีกิจกรรมพิเศษอย่างนายกมาหรือว่ามีเอ่อ conference หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม เอ่อทำ business matching ระหว่างพ่อค้าด้วยนะเมื่อมีโอกาสค่ะ
อืมค่ะ อย่างนักธุรกิจแล้วชาวชาวต่างชาติที่เนี่ยค่ะก็สนใจที่จะไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะขนาดไหนคะที่นี่
คือที่เนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไร favorite destination ของชาวเยอรมันนะคะ
อืม
จุดหนึ่งเลยในเอเชียค่ะ
เหรอคะ ค่ะ
คือคนเยอรมันเนี่ยจะชอบเมืองไทยมากอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักเมืองไทยเป็นอย่างดีส่วนใหญ่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องโปรโมทอะไรมาก พอหนาวปุ๊บเนี่ยเมื่อเมื่อกี้ประชุมทางการบินไทยบอกว่าพอเห็นหิมะเนี่ยเขาดีใจแล้วเขาได้ลูกค้าเพิ่มนะแต่ว่าหน้าร้อนนี่ก็อาจจะไปน้อยหน่อยนะคะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> อ่าค่ะ
คือไม่ต้องโปรโมทอะไรมากเพียงแต่ว่าเราพยายามโปรโมทให้ลึกกว่านั้นใช่ไหม
อืมค่ะ
คือเหมือนไปเที่ยวไทยแล้วไปทำอะไรต่อจากนั้น เช่นว่าส่งเสริมเรื่องสุขภาพเรื่องโรงพยาบาลให้ไปใช้โรงพยาบาล หรืออย่างอาหารเนี่ยก็พยายามส่งเสริมให้ไปทำอาหารไทยในครัวเขาด้วยนะตอนนี้กำลังส่งเสริมว่าเอาอาหารไทยไปโปรโมทใน
อืม
canteen ของบริษัทใหญ่ๆของโรงพยาบาลของโรงแรมอะไรเงี้ย คือคือคล้ายๆกับว่า
อ๋อ
ตลาดเยอรมันรู้จักไทยดีแล้วแต่ต้องทำให้ลึกมากกว่านั้น เพิ่มช่องทางใหม่ ๆ ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะถือว่าได้ช่วยโปรโมทสินค้าไทยแล้วก็สินค้าไทยเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสินค้าไทยแล้วก็บริการไทยนะคะอย่างนวดไทยก็เป็นที่นิยมค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างความสะอาดมาตรฐานอะไรของสินค้าไทยที่นี่ก็โอเค
ค่ะโดยเฉพาะอาหารเนี่ยเพราะว่าเขาก็จะเป็นที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งเพียงแต่ราคาเราอาจจะสูงนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
คุณอ้นมีอะไรน่าสนใจครับวันนี้
ครับปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียครับขอเชิญชาวไทยในนครเมลเบิร์นร่วมงานเทศกาลอาหารและวัฒนธรรมไทยครั้งที่สิบนะครับวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่ Federal Square นครเมลเบิร์นนะครับมีร้านอาหารไทยทั่วนครเมลเบิร์นไปออกร้านการแสดงนาฏศิลป์และวัฒนธรรมไทยกันอย่างมากมายครับ
ประเด็นที่สองไปที่ประเทศออสเตรียนะครับวัดไทยออสเตรียธรรมารามนะครับก็ที่กรุงเวียนนานะครับก็จะมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์นะครับวันที่ สิบสาม เมษายนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปมีพิธีสรงน้ำพระนะครับเจริญพระพุทธมนต์ทอดผ้าป่าสามัคคีการแสดงนาฏศิลป์แล้วก็ ดนตรีไทยนะครับการประกวดนางสงกรานต์ประกวดธิดาช้างและ ภาคค่ำก็มีการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งอีสานโฉมใหม่นะครับให้สนุกสนานกันเลย
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับหรืออยากจะทักทายกับเราทั้งสองคนนะครับส่งมาได้ที่ thai overseas one at gmail dot com ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน